เป็นไงเสียบเฮาได้หอยยักหมากมื้อนี่
ในซีมาครับผม
<laughs> จักสมอง มันแต่ว่าบักหลายสมองได้หอยซีหน่วยโอ้ยแต่งตัวรอใส่แว่นใส่แว่นมันก็ได้มาหา
แมน
ใส่ได้แว่นได้แว่นเออ
หอยเลย โอ้ยสุดมาหาหอยแม่กว่าจะไปเที่ยว <laughs> โอ้ยเงินอะไรละ
โอ้น้อง
อุ้ย สวัสดีครับ อีสานพัดถิ่นครับผม มื้อนี้ ว่าสิพาพี่น้องไปงมหอย มื้อนี้ว่าสิไปหาอยู่หากินครับผม ไปกับหมู่กับพวกพอดีมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดนะครับก็เลย นัดกันกับหมู่ไว้ว่าสิไปหางมหอย เอ้าเป็นใดก็ติดตามรับชมนะครับ ครับนี่แหละครับทีมงานของเราก็ได้บัดนี้เอ้า
สวัสดีครับ
หนุ่มโคราชก็ยังมีครับผม
มันมีอยู่
เออเหรอ
เดือดเติมนี่
เออ
ฮะ
โอ้ยไปตะลิวกันเลยเหรอ
ทีมงาน
มัน
อ๋อบักนี่มันสิไปหยังนี่มันสิไปหยังนี่
สวัสดีครับ ไปหาหอยครับผม
โอ้ยหาผักเลยหาหอยดูไร โอ้ยว่าสิไปเที่ยว
หาหอยครับหาหอย
เงินละว่าเลย หอยหยัง
ไอ้ญี่ปุ่นมั้งอ่ะ ไอ้ญี่ปุ่นอ่ะ
หอยหยัง
หอยกลมหอยจุบ
หอยจูบ
อย่าวันที่บนโลกหน้าเนี่ยไปหอดนี่
ลงลงแล้ว
ว่าบ่ลงเดี๋ยว
อีบุญก็มาเลย
นี่ดิ
เอ้ย
ป้อมมาเลยป้อมมาเลยอยู่
โอ้ยอะไรเงี้ยแล้ว
เลย
ว่า
ป้อม
ขี่ซัปเปอร์ไปบัดนี้เพิ่นน่ะขี่ซัปเปอร์ไปหาหอยละ
ป้อมมาเลยป้อม
โอ้ย หาเอ้ย
มันไหลแต่มันไหลอยู่
ไปเลย
มีซัปเปอร์ใส่เกี่ยวขาดเนาะ ไม่มีคนยังไม่คนของจักอย่าง ไปแล้วครับบัดนี้พี่น้อง
โอ้เขาเขียวแล้วเด้อ
โอ้งามเร็วเนาะ บ้านเฮานี่อีปูกัดเต็มเลยบ้านเฮานี่ เสียอีปูเหรอบ้านเฮาอ่ะ
เพื่อนล่ะทีมงาน โอ้ยว่าสิไปเที่ยวอ่ะ ทะเล ครับ ตอนนี้ก็มาฮอด ที่หมายของเราแล้ว เนี่ยว่าสิลงนี่ละมื้อนี้
โอ้ปลาจิ้วยังไงล่ะ
บรรยากาศดีครับผม ข้างเขื่อน
หลังเครื่องมัน
มากับมาพอพี่น้องบ้านเฮาล่ะครับอันมาหาหอยคือกัน
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ครับผม ครับเป็นไงครับหมานบ่ครับไอ้
พอได้อยู่ครับ
ถือตะแก้วเนาะ มาพอพี่น้องบ้านเฮาครับบัดนี้มาหาหอยคือกันหากินพอกันครับผมตั้งแดน ครับ โอ้ด้านนู้นก็สิเป็นเขื่อน ด้านนู้นเป็นเขื่อนด้านนี้ก็เป็นฟาร์มหมา
ไอ้ซา
อันนี้มันอ่านวางได้นี่
เลยไปนะพี่
งมหอยที่งมหอยมานะ
ไอ้ซากระโดดข้ามนะครับ
โอ้ มา เอ้าคือไทยไอ้ฮัน
ปรับกล้องมาดิปรับกล้องไหม
โอ้ลงมึงได้เลยนี่ ลงนี่ก็ได้ เดี๋ยว
โอ้ลงได้หมด
โอ้ ดินเต็มเกือบกูเลยบาดนี้
ครับอันนี้การลื่น ต้องตกใจ
วิถีอีสาน
อันนี้ต้อง
ครับผมตอนนี้กำลังสิลงนะครับบัดนี้โอ้ยมาหอดขวดเหล้าขวดเบียร์ บรรยากาศก็สิประมาณนี้อันนี้คุยกับลูกกับเมียก่อนจะลงน้ำ นั่นแหละ ประมาณนั้น
แป๊บนึง จะสีเราต้องนำหรอก
เอา ไปลงหาหอยเบิ่งเนาะครับเนาะบัดเนาะสิได้พอกินแรงบ่ จังได เป็นไงจานคือปะ เป็นตะคือปะ
ยังมาครับ มันต้องลงไปอยู่ตัวคนเดียวนี่
บรรยากาศน้ำตก
แม่โอ้โห
หลังจากไปพากันงมหอยได้หลายปานใดล่ะอาจารย์เนาะ
โอ้ได้เลย
พ่อแกงปะ
ได้หอดปลาพุ่นเดียว
ได้ปลาพร้อมบ่
ว้าย ธรรมดาเด้
ได้เนาะ หอยแม่หน่วยใหญ่แม่เอาสู้พี่สู้น้องเบิ่งดู
ไอ้ยัง
โอ้น่ะบ่หอยจูบครับ
กุญแจรถแม่
หอยจูบได้
กุญแจรถ
ออมหนึ่งอยู่ดอกเนาะ
กุญแจรถ
ครับผม
ได้ปลาพร้อม
กุญแจรถ
ได้ปลาพร้อมครับ
ได้ปลามาพร้อม
โอ้จับมือเปล่า
โอ้ยคักเนี่ย
ปวดหัวเลย
มื้อนี้
นครผักไผ่
เป็นไดเซฟเฮาได้หอยจักหมากมื้อนี้
นี่สิมาครับผม
จักสมอง มันแต่ว่าบักหลายสมองได้หอยสี่หน่วยโอ้ยแต่งตัวรอใส่แว่นใส่แว่นมันก็ได้มาหาหอยเลย
แม่น
เอ
โอ้ยสุดมาหาหอยแม่กว่าสิไปเที่ยว โอ้ยเงินอะไร
โอ้นอ
เฮ้ย พาดครับพี่น้องตอนนี้นี่มาพ้อต้นหมักสมครับผม หมักสมเกาหลี เดี๋ยวสิเก็บหมักสมไปกินสมน้ำครับผม พาดหมักสมไหม หลายครับครับ นะ เดี๋ยวไปกินสมน้ำครับบัดนี้ พอดีละทั้งหมาหอยทั้งได้บักสมพร้อม บรรยากาศท้องนา ก็สิประมาณนี้เนาะครับผมนี่แหละครับ วิถีอีสานอยู่เกาหลี หาหมักหอยแล้วหาบักสมน้ำ พอได้กิน โอ้ยกลับมาฮอด ห้องเฮาละบาดนี้
เมื่อยเลยครับ
เมื่อยแอแล้วครับผม มาเบิ่ง เชฟเขาเจ้าไทยเฮ็ดหมูครับมื้อนี้สงสัยว่าหมูล่ะ
มาลาบหมูครับเด้อเด้อวันนี้ลาบหมูแล้วครับ
ผมลาบหมูก็ มื้อแห้งครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชฟเฮาได้หอยจังหน่วยกับมื้อนี้
สามหน่วย
สามหน่วย <laughs> หาเว้ย